กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมทำกิจกรรม ลูกเสือมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ กระทรวงศึกษาธิการและสวนลุมพินี พร้อมทำกิจกรรม ลูกเสือมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างภูมิใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว รักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีพ่อพระจอมสยาม พร้อมพรึบดังมือเดียวยาม อยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว รักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลาย ที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ
สวัสดีค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในวันนี้
เดชบ่จาง
รู้สึก
กต
เป็นเกียรติมากครับที่ได้
เว ทีคุณพระ
มาทำครับ
กรุณา
ก็
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ นอกจากกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยลูกเสือคิดว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถทำในการช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไงบ้างคะ
ก็ ช่วยกวาด กวาดถนนนะครับ
อืมช่วยกวาดถนนหรือว่าช่วยเก็บขยะ
ครับ
อ๋อโอเคแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกเสือนะคะอ่าโอเคค่ะค่ะ แม่นาลีสวัสดีค่ะ
ระวังรถระวังรถ
ค่ะค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์
เป็นเกียรติมาก
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยใช่ไหมคะอ่ะคำถามเดียวกันเลยนะคะเราคิดว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือแล้วก็เอาแนวคิดเนี้ยไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ในการช่วยเหลือผู้อื่น
ก็ช่วย
ช่วยเก็บขยะหรอที่ไหนที่ไหน
ที่ที่อื่น
ที่อื่น
ที่สาธารณะ
อ่าที่สาธารณะทั่วไปเวลาเราเห็นขยะแบบนี้ใช่ไหมก็ไม่นิ่งดูดายอย่างเงี้ยหรออ่าสุดยอดมากๆเลยนะคะขอบคุณเนตรนารีมากๆเลยค่ะ